เดี๋ยวกราบเรียนก่อนนะครับผมหลวงปู่ ก็คือ ที่ซุ่มผูกผมเนี่ยครับเฮ็ดผับปลามา ก็ได้ปัจจัยเนี่ยมาถวายหลวงปู่เนี่ย ทั้งหมดรวมสั่งเจดีย์น้ำหลวงปู่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับผม
โอ้
ครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ
กำลังสร้างเจดีย์อยู่
ครับ เอาปลาแม่อันนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเป็นผู้ถวายกับหลวงปู่เองเพิ่นจะได้เป็นบุญใหญ่ ถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเอามามามาเข้ามาเข้ามา
ไม่เดียวดอก
มีอันนึงอันนึงเป็นแบบเป็นใบเช็คเงินสดนะปู อีกอันนึงเป็นใบปวารณาครับผม
เขาจะดี
หนึ่งล้านนะ
อันนี้หนึ่งล้านครับผม แล้วก็อีกหมื่นหกพันบาทครับปู
หมด บุญเราหลายๆเขาเอาไปหมด ได้บุญหลายทำงานทำการได้ได้บุญหลายอยู่แต่ว่าเขาเอาไปหมดเอาไปหมดแล้ว
อันนี้เดี๋ยว
หนึ่งล้านนี่ ไป
อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่ ถวาย จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถวายหลวงปู่ อันเนี้ยเข่ากองทุนของสงฆ์อาพาธของโรงพยาบาลเลยอะครับผม สามแส
สามแสนบาทครับ
ก็เดี๋ยวให้ทางพอดีมีเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเลยอะครับ
จะมารับ
เขามากับสิได้มารับกับหลวงปู่เองเลยเป็นท่านบารมีของหลวงปู่ครับผม
เชิญครับ
ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นถวายได้บุญกับหลวงปู่ก่อน
ไหนมีพยาบาลมาครับ
ต้องมาผ่านเลยเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่จอยมานี่จอยมานี่
วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
หลวงปู่หลวงปู่กับท่านเป็น
ปู่กับท่าน
มีของของทางทางของทางโรงพยาบาลครับตัวแทนโรงพยาบาลคนได้ครับ
เอามานี่เลยมานั่งตรงนี้
ครับ
ให้หลวงปู่ท่านท่านให้ตัวแทนโรงพยาบาล
ครับผมวางตรงนี้เลยครับผม
ทางโรงพยาบาลเขาสิได้เอาไป
นี่ตัวแทนโรงพยาบาล
แสนเนี่ยจะจะล้าน
สามแสน
สามแสนบาท
นี่
มันมีสามแสน
ครับหลวงปู่หลวงปู่เอามาเบิ่งก่อนนะครับผมเนี่ยครับ
โมทนาโมทนาสา
จับจับจับพานจับพานจับพาน
นี่ขอมอบให้ ทางโรงพยาบาล ไปเข้ากองทุนเด้อสงฆ์อาพาธเด้อ